พี่น้อง มาหาอยู่หากินทีมงานเก่า อีพ่อกับข่อยกับบ่าวเบิดโอ้ยเตะสะดุด มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้แต่งตัวเป็นนินจา นินจาอยู่กอหน่อไม้กอไผ่พี่ละมื้อนี้ แต่ละคนเป็นนินจา เล่นเกมนินจาเฮาสิค้านไปได้อพี่น้องเลย ไป เบิ่งบรรยากาศ มันลงหมดแล้วนี่ ลงหม่องเฮาขุดมันแซงนี่เลย มันมีท่ากระเป๋าทางหลังคอยดิ
อืมพี่น้อง
ฮักโคโค่ โอ้ย บ่าวเบิดซับพี่น้อง เผาเสียนพี่น้อง
แล้วพี่น้อง
เห็นแล้วบ่ บ่เบิดเห็นแล้วพี่น้องโอ้ เข้าเข้าเลยพี่น้องพี่ น่าพี่น่ะ บ่เบิดเห็นแล้วเข้าเลยพี่น้อง
ไปทางไหนเนาะ
บ่เบิดเสียวได้บ่ อืมคักขนาดเลย อือหือ บ่าวเบิดกำลังบุกทางให้พี่น้องอยู่ เพื่อพี่น้องอยากมาหา
น้อย
อยู่ไส มันอยากซับยากเนาะเฮ้ย
อืม
มันอยู่ทางไหน ซับเอาโดด นั่นละ ควบ
จะปลายังพี่น้องเลย
อันนี้บ่แม่นบ่เฮ้ย ได้อยู่ เอิ้นเดียวอยู่นี่ละ เออ
นี่นะ
อืมนอนนั่นแหละ ออกมาแล้วแหละอยู่ส้นนี่อยู่ พอกินแล้วก็ยาเลย เอาไปลายกระค้านเห็ดยู่ปลายมัน เสียมเบี้ยวล่ะ เรียบร้อย แป๊บเดียว สิฮักกันเด้อพี่น้อง ฮักได้อยู่บ่พี่น้อง มันคาได้เอาเสียมมาซับมางัดเอา นี่นั่นแหละ พี่ มาทำไม
ไก่พี่น้อง
เมื่อต้มนี่ตำน้ำพริกกะปิ ต้มมะละ ต้มจืดมะละ ไปกระทั่งน่ะไปทางน่ะสิลงไป
เอามาพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง ตามเราเบิดไป
ห้อยมันชุดมันคนหักนะพี่น้อง
ห้อยคุดมันแซงพี่น้อง จ้ะได้มาสำนี้ละพี่น้องหน่อไม้นี่ อืม กะขอล้ำขอลาเนาะเบาเบิดเอามา สีปอกหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ยปอกหน่อไม้ สีเฮ็ดไว้หลายเมนูเด้อ ถนอมอาหารแล้วทั้งแกงทั้งต้มทั้งอัดฟิตแหละพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะคลิปนี้ก็บ๊ายบายไปแล้วค่ะ อ้วนตีนบ๊ายบายแล้วครับ บ๊ายบายแล้วค่ะ อ้วนตีนค่ะ